ก่อนจะรับชมคลิปและสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ช่องกิมตลาดพลู Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาพบกับพระลึกลับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีอีกสี่พิมพ์นะครับที่หลายท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับหรือบางท่านอาจจะทราบแล้วนะครับแต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมขอเท้าความมาถึง พิธีการปลุกเสกหรืองานพิธีพุทธาภิเษกในวาระนั้นก่อนนะครับสำหรับพระเครื่องที่ผมถืออยู่นี้นะครับคือ กริ่งวัดใหม่อัมพรนะครับหลายท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับจะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับหลายๆท่านก็เข้าไปดูคลิปแล้วทั้งเนื้อทองเหลืองรมดำหรือว่าจะเป็นเนื้อนวโลหะที่ผมถืออยู่นี้นะครับแต่ในวาระนั้นนะครับมีการจัดสร้างพระอีกสี่พิมพ์ด้วยกันนะครับวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยแต่ ช่วงนี้ผมได้เช่าบูชาครบทั้งสี่พิมพ์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลายท่านอาจจะไม่เคยทราบถึงสี่พิมพ์ลึกลับนี้นะครับแต่เราจะมารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับสี่พิมพ์ในวาระนั้นนะครับอาจจะมีคนทราบอยู่แล้วหรืออาจจะยังไม่มีใครทราบไม่เป็นไรนะครับวันนี้มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับหน้ากล่องจะเขียนแบบนี้ชัดเจนเลย พระเครื่องวัดใหม่อัมพรนะครับสูงเนินนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเขาจะเขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ ธนบุรีนะครับปลุกเสก สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับแต่พระออกให้บูชาในหนึ่งแปดนะครับปลุกเสกเนี่ยราวปีหนึ่งเจ็ดนะครับพระพิมพ์แรกนะครับคือพิมพ์นี้เลยสมเด็จตะกั่ว เนี่ยในกล่องจะเขียนองค์สิบบาทเองนะครับในยุคนั้นถูกมากคือบางองค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆนะครับนี่แบบนี้เลย บางองค์เนี่ยจะมีต่อโค้ดสี่เหลี่ยมที่เหมือนกับซุ้มประตูไว้ด้านหน้าตรงนี้นะฮะ บางองค์ก็จะไม่ต่อบางองค์ก็จะเขียนหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่พิมพ์นี้ ถือเป็นพิมพ์หายากอีกหนึ่งพิมพ์นะครับแล้วก็ใครมีไว้นะครับ หรือว่าได้ครอบครองไว้นะครับเก็บรักษาไว้ให้ดีเลยเพราะว่าหายากนะครับอันนี้คือเป็นพิมพ์ตะกั่วนะครับส่วนด้านหลังองค์นี้จะพิเศษตรงที่ว่ามีการตอก หลวงปู่โต๊ะที่ตอกในสมเด็จตะกั่วรุ่นสี่นะครับนี่แบบนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมครับหลวงปู่โต๊ะ บางองค์เนี่ยจะตอกโค้ดสี่เหลี่ยมไว้บริเวณนี้ โค้ดสี่เหลี่ยมที่อยู่ซุ้มประตูนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่น่าสะสมเป็นอย่างมากนะครับจำนวนการสร้างเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นสี่พิมพ์ที่หลายท่านไม่รู้จักแล้วก็จำนวนการสร้างน้อยด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวมารับชมอีกอีกพิมพ์หนึ่งนี่เป็นเนื้อตะกั่วเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นปิดตานะครับนี่เป็นปิดตาพิมพ์ข้าวตอกแตกแบบนี้นะครับ ขนาดเล็กน่ารักเลยนะครับ นี่ เนี่ยองค์นี้มีจานด้วยนะครับ อ่ามีจาน สองตัวนะมีนะเนี่ยน่าจะเป็นนะ หรือน่าจะเป็นยะนะครับอ่า นี่แต่ในพิมพ์ตรงนี้จะมีเขียนตัวหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นอะตัวอะนะครับอ่า นี่เป็นพิมพ์ตะกั่วนะครับอ่าผมเจอนี่แบบกล่องเดิมๆเลยชัดเจนเลยนะครับนี่ อ่า อันนี้คือเนื้อตะกั่วนี่มีจานด้วยหายากนะครับเนี่ยกล่องจะเขียนเหมือนกันเลยนะครับเขียนพระเครื่องวัดใหม่อัมพรสูงเนินหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ธนบุรีนะครับปลุกเสกหนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็พิมพ์ต่อไปพิมพ์นี้ก็จะพบเจอ บ่อยหน่อยอ่าอันนี้เป็นพระชัย อันนี้เป็นชัยเนื้อนวโลหะนะครับพบเจอแต่เนื้อนวโลหะก็จะเหมือนวัดใหม่อัมพรเลยนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนยาแดงอยู่ตามซอกนะครับนี่แล้วก็เป็นแบบนี้ เดิมๆเลยนะครับแล้วส่วนก้นเนี่ยก็จะตอกโค้ดต่อเต่านะครับเหมือนกับ พระชัยวัดรุ่นแรกนะครับโค้ดตัวนี้ อ่าอันนี้คือพระชัยของของวัดใหม่อัมพรนะครับเป็นเนื้อนวะ พบเจอแต่เนื้อนวะนะครับอันนี้ นี่หรือว่าหายากมากๆนะครับถือว่าหายากมากๆนะครับส่วนพิมพ์ที่หายากที่สุดนะครับแล้วก็หลายท่านนะครับก็เอาไปเล่นเป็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 นวัดอื่นด้วยนะ คือพิมพ์นี้เลยพิมพ์ไฮไลท์ พิมพ์นี้หาเล่นกันค่อนข้างแพงนะครับแล้วหายากมากๆก็คือพิมพ์ นางกวักนะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำคลิปนางกวักแยกอีกหนึ่งคลิปนะครับเพราะว่านางกวักของทาง วัดใหม่อัมพรหรือที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับนางกวักของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยมีเพียงรุ่นเดียวนะครับคือรุ่นนี้นะครับที่ออกวัดใหม่อัมพรนะครับใครอยากได้นางกวักเกี่ยวกับกวักเงินกวักทองนะครับหลวงปู่โต๊ะมีเพียงรุ่นนี้รุ่นเดียวหายากมากเป็นพระไฮไลท์ของท่านเลยแล้วพุทธศิลป์หรือพิมพ์เนี่ยจะคล้ายกับวัดสุทัศน์ด้วยคล้ายกับเจ้าคุณศรีนะครับวัดสุทัศน์นะครับหลายคนก็ไปเล่นเป็นวัดสุทัศน์นะครับแต่ออกนี่อันนี้เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นลักษณะทองเหลืองรมดำอ่าแบบนี้ ถ้าส่องไปจะเป็นลักษณะเหลืองๆหน่อยแต่รู้สึกว่าถ้าเป็นเจ้าคุณศรีเนี่ยจะเป็นเนื้อทองเหลืองล้วนเลยนะครับไม่ลม นี่อันนี้ คือออกวัดใหม่อัมพรนะครับ เป็นพระพิมพ์หายากนะครับเป็นพุทธกวัก กวักบริเวณหน้าอกแบบนี้เขาเรียกกวักทันใจนะครับขอแล้วได้เลยนะครับแบบนี้ หายากมากนะครับองค์นี้พิเศษตรงที่ว่ามีโค้ดมีมีมีเอ่อเขาเรียกว่าจานอ่าจานตัวอุนะถ้าผมจำไม่ผิดนี่แบบนี้ อุณาโลมนะผมจำไม่ผิดนะครับเนี่ย แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจานนะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจานแต่ดูพุทธศิลป์เป็นหลักนะครับดูรอยตะไบรอยหุ่นเทียนนะครับอ่าในการชัดเจนถ้าในสี่พิมพ์นี้นะครับนางกวักถือเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากที่สุดวันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาพบกับสี่พิมพ์หายากของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นพิมพ์ที่ออกวัดใหม่อัมพรนะครับออกพร้อมพระกริ่งนะครับแต่ก็ในวาระนั้นนะครับมีการจัดสร้างสี่พิมพ์นี้ขึ้นมาด้วยนะครับจำนวนการจัดสร้างค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็มีหมุนเวียนในสนามเนี่ยน้อยมากๆนะครับแล้วก็อยู่ในมือลูกศิษย์ซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับพิมพ์ตะกั่วเนี่ยจะได้พบเจอนะครับแต่มีการต่อโค้ดแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็มีพระชัยเนี้ยจะเจอกันบ่อยนะครับส่วน ปิดตาเนี่ยบางทีบางท่านก็อาจจะไม่รู้เลยแต่นางกวักเนี่ยพบเจอยากมากๆนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีสี่พิมพ์นี้อยากแบ่งปันของกิมตลาดพลูก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับตลาดพลูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ